ก็เห็นตามทวิตตามอะไรมาก็ในระดับหนึ่งครับผมเอาจริงเราก็เข้าใจในมุมมองของพี่ๆทุกคนแหละครับผมอะไรครับไม่กังวลในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยในฐานะนักแสดงถ้าถามในฐานะนักแสดงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ในการถ่ายทอดบทแล้วก็ทําการบ้านจากบทที่เขามอบหมายมาให้ให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบเขาปรึกษาปรึกษากันอยู่แหละครับผมก็เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดแล้วก็สรุปทีเดียวดีกว่าครับเครียดไหมคร ก็ก็ก็นิดหนึ่งก็นิดหนึ่งครับผมเพราะว่าเราเราก็ตั้งใจกับบทนี้เหมือนกันครับผมได้คุยกับพิจญณนี่ไหมลูกก็มีครับก็มีคุยครับผมพิจญณนี่เขาก็มีแอบเครียดหน่อยๆนั่นแหละครับผมแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเป็นอยู่ในขั้นตอนของทางผู้ใหญ่ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดเองทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราพูดอะไรไปแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ ครับครับวันนี้ครับโครงการหนึ่งตอนสามมันเกิดเราที่ได้จากแฟนคลับไปเห็นแนี้แบ่งจสรรไส่วนไปบริจาคถูกต้องครับผมเราก็มีแบ่งออกไปทําบุญด้วยครับแบ่งเป็นสี่ที่ครับผมมีบ้านราชาวดีมีโรงพยาบาลร,รมามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็มูล,ลนิธิมูล,ลนิิธเด็กครับออันนี้เงงืลกก็ตามที่แบบที่คุณแม่เขาเไปเขาเรียกว่าอะไรไปเซอร์เวย์มาแล้วครับเ,เหมือนกับว่าไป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  สำรวจมาว่าแบบเออที่ไหนแบบเขาเขาต้องการจริงๆอะไรแบบเนี้ยครับผมเราก็เลือกเป็นที่นั้นแต่ว่าคุณแม่คือจัดก,การให้เรื่องเรื่องใช่เรื่องสายบุญ,ญยกให้คุณแม่ครับแต่ว่า <c oughs> ยอดของเราก็ปังเหมือนกันเนาะใช่ครับ <c oughs> แ,แฟนคลับของเราแล้วแบบแฟนคลับแบบโอ้โหใช่ครับเยอะทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับเทศใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนแหละครับผมเพราะว่าพี่ๆเขาก็คงแบบคงเหมือนกับ อันกันแหละครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราแบบแทบไม่ได้เปิดรับของเลยไม่ได้เปิดรับให้แบบพี่พี่แฟนคลับส่งของมาเลยพอเป็นเรื่องในโอกาสวันเกิดเราครั้งเนี้ยพี่พี่เขาเลยผมก็ว่ารวบรวมรวบยอดทั้งปีแล้วก็ส่งมาตูมเดียวเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยอาจจะเยอะนิดนึงครับเคยเบรกไว้แล้วเนาะว่าใช่ครับห้ามห้ามไปแล้วด้วยครับผมอันนี้คือถ้าเบรกถ้าไม่เบรกจะขนาดไหนครับนั่นสิครับคิดภาพไม่ออกจรินะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับได้นับเองไหมฮะหรือว่าต้องแบบ ทีมงานเบื้องหลังคอยช่วยนับก็คุณแม่เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมฝ่ายการเงินของเราใช่ครับเป็นทั้งฝ่ายการเงินเป็นเป็นเบื้องหลังทุกอย่างเลยครับคุณแม่นับไปกี่วันทั้งโหเมื่อวานเมื่อวานจนผมไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าของที่ได้มาวันเกิดอ่ะยังไม่ถึงไหนเลยลูกแม่แบบยังนั่งแกะนั่งอะไรกันอยู่เลยลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ความจริงก็เป็นความตั้งใจของกลับไปแล้วเวลาเราได้รับมาเราก็อยากจะมอบกลับคืน ใช่ครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่พี่แฟนคลับเขาให้เรามาเยอะมากแล้วเราก็เลยอยากจะมีโอกาสนําเงินตรงเนี้ยที่แบบเหลือจากในการทํากิจกรรมอะไรต่างๆกับพี่พี่แฟนคลับเนี่ยนำไปทําบุญครับผมเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกันด้วยพี่มีโครงการแบบชวนแฟนคลับหรือพาแฟนคลับไปทาบุญใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่ผ่านมาก็มีนะครับผมที่ผ่านมาก็มีไปทําบุญเขาเรียกว่าอะไรส่งส่งเขาเรียกส่งสุกทำบุญมอบพระเลยครับ สร้างพระสร้างพระให้วัดเออใช่ครับว่าสร้างพระให้วัดอ่านั่นแหละครับผมให้กับพี่พี่แฟนคลับแล้วครับผมมารอบหนึ่งก็คือเป็นประธานในการจัดใช่ครับผมเอออยากฝากบอลถึงแฟนคลับไหมครับที่แฟนคลับเขาก็เอ็นดูแล้วก็ยังรักรักเราอย่างนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกทคนมากๆเลยครับผมที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้เยอะได้กันเป็นระยะนะครับอีกเรื่องนึงนะครับลูกเรื่องละครเรากระแสมันรุนแรงมากอ๋อใช่ครับผม อยากคุยกันต่อชุดเชอรใช่ครับผมพี่กัปได้ทราบข่าวไหมหนึ่งทราบครับก็ก็เห็นตามทวิตตามอะไรมาก็ในระดับหนึ่งครับผมเอาจริงเราก็เข้าใจในมุมมองของพี่ๆทุกคนแหละครับผมอะไรครับมีความกังวลไมในฐานะแสดงอะไรเงี้ยในฐานะนักแสดงถ้าถามในฐานะนักแสดงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ด้วยครับเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ในการถ่ายทอดบทแล้วก็ทําการบ้านจากบทที่เขามอบหมายมาให้ให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันแค่นั้นนะครับผมพอเป็นดราม่ามันฟีดแบ็กมันยังไงบ้าง ก็ในระดับหนึ่งนั่นแหละครับผมแต่ก็นั่นแหละครับก็มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อยตอนนี้มันจะมีผู้อยากจะมีทางการแก้ไขอะไรยังไงบ้างตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบเขาปรึกษาปรึกษากันอยู่แหละครับผมก็เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดแล้วก็สรุปทีเ,ออเดียวดีกว่าครับเครียดละครก็ก็ก็นิดหนึ่งก็นิดหนึ่งครับผมเพราะว่าเราเราก็ตั้งใจกับบทนี้เหมือนกันครับผมได้คุยกับพิจิเนไหมลูกพ่อก็มีครับก็มีคุยครับผมพิจิีนเขาก็ มีแอบเครียดหน่อยๆนั่นแหละครับผมแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเป็นอยู่ในขั้นตอนของทางผู้ใหญ่ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดเองทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราพูดอะไรไปแล้วมันไม่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่ครับน่าจะตัดสินใจอะไรก็อยู่ที่ใช่ใช่ใช่ครับผมเราพูดอะไรค่อนข้างพูดเยอะไม่ได้ด้วยครับผมส่วนตัวเราก็ทำเต็มที่ในฐานะคนนักแสดงที่ใช่ครับผมก็เราได้รับรับรับมอบหมายบทมาแบบนี้เราก็พยายามถ่ายทอดทำการบ้านแล้วก็ถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้รับชมบทนี้นั่นแหละครับผม ไปนี่คือมันจะมีลุ้นไหมครับมีครับม,ม,รมีแน่นอนครับผมมีทุกตอนเลยครับผมตั้งแต่ EP นี้ยัน EP สุดท้ายเลยครับผมออก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยครับผมในแต่ละตอนก็จะมีซีนที่แบบเป็นซีนไฮไลท์ในแต่ละตอนนั้นก็อยากให้คนรอติดตามกันนะครับไม่ลุ้นได้มาเนาะตามมาไหมก็อยากให้ติดตามครับผมติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยนาอ